การสื่อสารเชิงบวก และการรับฟังอย่างลึกซึ้ง แก่ผู้ต้องการเลิกสารเสพติด เปลี่ยนคำพูด เป็นพลังใจ ฟื้นคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ผู้ที่กำลังต่อสู้กับการเลิกสารเสพติด ไม่ได้ต้องการเพียงแค่การบำบัดทางร่างกายเท่านั้น แต่ต้องการพลังทางใจที่ช่วยพยุงให้พวกเขาไม่ล้มระหว่างทางกลับสู่ชีวิตที่ดีขึ้น และหนึ่งในพลังที่สำคัญนั้น คือการสื่อสารเชิงบวก และการรับฟังอย่างลึกซึ้ง หรือ Deep Listening จากครอบครัว เพื่อน หรือบุคลากรที่ดูแล การสื่อสารเชิงบวกคืออะไร การสื่อสารเชิงบวก คือการใช้คำพูด สีหน้า น้ำเสียง และท่าทางที่ส่งเสริมกำลังใจ และศักดิ์ศรีของผู้ฟัง ไม่เน้นตำหนิหรือกล่าวโทษ แต่ช่วยให้ผู้รับสารรู้สึกมีคุณค่า และมีกำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ตัวอย่างแนวทางการพูดเชิงบวก ไม่ ทำไมไม่เลิกสักที ใช่ เรารู้ว่ามันยากมาก แต่เรายังอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ เธอไม่มีทางเปลี่ยนหรอก ใช่ ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ เธอก็เช่นกัน ไม่ เลิกสักทีได้ไหม เบื่อแล้ว ใช่ ถ้าเธอเหนื่อยเมื่อไหร่ เราพร้อมฟังเสมอ คำพูดเพียงไม่กี่คำ หากพูดด้วยความเข้าใจและหวังดี สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกภายในของผู้ฟังได้อย่างมหาศาล การฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ได้ยิน แต่คือการตั้งใจฟังด้วยหัวใจ เพื่อเข้าใจว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร ต้องการอะไร และกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดแบบไหน หลักสำคัญของการฟังอย่างลึกซึ้ง วางอคติ ไม่ฟังเพื่อหาเหตุผลโต้แย้ง แต่ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ขัดจังหวะ ให้พื้นที่อีกฝ่ายพูดโดยไม่ถูกแทรก ใช้ภาษากายที่เปิดกว้าง เช่น สบตา พยักหน้า เบี่ยงตัวเข้าหา สะท้อนความรู้สึกกลับ เช่น ฟังดูเธอรู้สึกผิดมากใช่ไหม ไม่รีบให้คำแนะนำทันที บางครั้งแค่ได้ระบายก็ช่วยให้เขาดีขึ้นแล้ว ทำไมถึงสำคัญต่อการเลิกสารเสพติด ช่วยลดความรู้สึกละอายและโดดเดี่ยว ผู้เสพติดมักถูกสังคมตีตรา การมีใครสักคนที่ฟังและพูดด้วยความเข้าใจ ช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการเริ่มต้นใหม่ ส่งเสริมแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลง คนเราจะกล้าก้าวต่อเมื่อรู้ว่ามีคนเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง สร้างสายสัมพันธ์และความไว้ใจ ซึ่งเป็นหัวใจของกระบวนการฟื้นฟูทั้งด้านจิตใจและพฤติกรรม สรุป การสื่อสารเชิงบวก และการรับฟังอย่างลึกซึ้ง คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง ในการสนับสนุนผู้ที่ต้องการเลิกสารเสพติด ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือบุคลากรด้านสุขภาพ การสื่อสารด้วยความเข้าใจและจริงใจ สามารถสร้างแรงใจให้ผู้ที่กำลังสู้กับตนเอง ได้มีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิต เพราะบางครั้งสิ่งที่คนคนหนึ่งต้องการ อาจไม่ใช่คำสอน แต่คือใครสักคนที่พร้อมฟัง โดยไม่ตัดสิน